สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะ บทกลอนพาเนื่องในวันภาษาไทย แล้วก็เขียนเพลงนะคะ เขียนเพลงขึ้นมา อนุรักษ์ภาษาไทยนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการอ่านบทกลอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ฟังเพลงซึ่งเขียน ตามทำนองของสหายสุรานะคะ เพื่อที่จะให้ใส่เนื้อหาที่ให้มีความรู้สึกว่ารักภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาฟังบทกลอนที่เขียนขึ้นใหม่ก่อนนะคะ ก็ เอาตามศักยภาพก็แล้วกันนะคิดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะคะ 29 กรกฎาคมพรรณนาถึงความหมายคุณค่าภาษาไทยที่ภูมิใจตลอดมา เขียนอ่านให้ถูกต้องตามครรลองนะเธอจ๋าเอื้อนเอ่ยด้วยวาจามันสรรหาให้แยบยล วิวัฒน์เทคโนล้ำจึงตอกย้ำให้เห็นผล เราไทยไม่อับจน ถ้าทุกคนรักพร้อมใจ 29 กรกฎาคมพร้อมนำพาอย่าหวั่นไหว เขียนอ่านให้ถูกไว้ ภาษาไทยให้มั่นคง ทีนี้เราไปฟังเพลงนะคะ ก็เขียนขึ้นใหม่เหมือนกัน ตอนนี้ร้องเองไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีนักเรียนก็จะให้นักเรียนมาร้องให้ฟังค่ะ
สิ่งใดไหนอื่นได้ชื่นได้ชมมานมนานจากบรรพบุรุษถึงลูกหลาน แม้ว่าการจะยาวไกล ภาษิตสำนวนคำคมไวยพจน์บันทึกไว้ ส่งต่อให้เราได้ภูมิใจในภาษาไทยที่มีมา ภาษาลิขิตประณีตคิดคำไม่จำเจ จะโอดเอื้อนเอ่ยให้สมคะเนอย่าได้เมาเมเมาว่า สร้างความภูมิใจในความเป็นไทยสืบต่อมา พร้อมช่วยพัฒนาให้ทรงคุณค่ายาวนาน ให้งามตามวัฒนธรรมล้ำค่า งามบุคลิกวาจาท่วงท่าของจองคำอ่านพ่อขุนจารไว้ เป็นเอกลักษณ์ไทยมานาน สืบทอดถึงลูกถึงหลาน ให้เราช่วยกันรักษา จะเขียนจะพูดหรือจะส่งไลน์ถึงกัน ได้โปรดคิดทางสร้างสรรค์ถือว่าช่วยกันเถิดนา ภาษิตสำนวนสะกดถูกต้องตามตำราเราลูกหลานไทยจงรู้ค่าร่วมกันรักษาภาษาไทย ไทยงามตามวัฒนธรรมล้ำค่า งามบุคลิกวาจา ท่วงท่าของจองคำอ่าน พ่อขุนจารไว้ เป็นเอกลักษณ์ไทยมานาน สืบทอดถึงลูกถึงหลาน ให้เราช่วยกันรักษา จะเขียนจะพูด หรือจะส่งไลน์ถึงกัน ได้โปรดคิดทางสร้างสรรค์ ถือว่าช่วยกันเถิดนา ภาษิตสำนวนสะกดถูกต้องตามตำรา เราลูกหลานไทยจงรู้ค่า ร่วมกันรักษาภาษาไทย
เป็นยังไงบ้างคะ เพลงรักภาษาไทยนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสก็จะให้นักเรียนนะคะ เป็นคนร้องแล้วก็ใส่ทำนองเพลงที่มันเร้าใจกว่านี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ได้มีสำนึกรักภาษาอนุรักษ์ จะเขียนจะพูดจะอ่านก็ให้ตระหนักถึงความถูกต้องก็แล้วกันนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับภาษาไทยในปี 2565 ค่ะ ปี 2566 หรือปีต่อๆไปก็จะพยายามสร้างสรรค์งาน ฝนจะตกแล้วนะคะ ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ